ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูความคืบหน้าของบ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นบ้านหลังที่ สร้างด้วยระบบ EPD กันทั้งหลังนะครับที่บางนานะครับ ก็เป็นการก่อสร้างของทีมงานวุฒิ EPD หรือคณากรบ้านโฟม แล้วก็หลังนี้ควบคุมการก่อสร้างโดยพี่นิดนั่นเองนะครับ ตอนนี้ข้างนอกก็ฉาบแล้วก็โป๊รอยร้าวแล้วก็ทาสี แต่ตอนนี้ต้องหยุดการทาสีเพราะฝนไม่เป็นใจนะครับฝนตกนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับของความคืบหน้าในการทำงานนะครับ บางส่วนก็มีการทาสีไปแล้ว บางส่วนนะครับนี่ครับเรื่องรอยร้าวของบนผนังนั้นมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะมีวัสดุที่เราเรียกว่า อีพ็อกซี่จอยนะครับวัสดุโป๊นี่ครับนี่คือวัสดุที่เราใช้ในการ โป๊รอยแตกร้าวนะครับ ก็คือ Epoxy Joint KB 330 Epoxy Joint เป็นวัสดุสำหรับโป๊รอยแตกร้าวบนผนังแบบนี้นะครับ ก็ส่วนด้านในนะครับ ตอนนี้ด้านในก็ skim coat นะครับ แล้วก็ลง งานทาสีนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างบนนะครับ ลองไปดูข้างบนกันนะครับ ตอนนี้ข้างบนก็ เก็บนะครับ skim แล้วก็ทาสีรองพื้นไปแล้วนะครับ ในส่วนของผนังนะครับ ข้างบนก็คือหลังคานะครับ ก็เป็นหลังคาที่เป็นฉนวนกันความร้อนด้วยแผ่น EPD กันทั้งหลังนะครับ ผนังนั้นก็เป็น EPD ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ห้องน้ำ นะครับ ห้องน้ำก็มีการปูกระเบื้องไปแล้วนะครับ ห้องน้ำนั้นก็เป็นแผ่น EPD ทั้งหมดนะครับ ที่เราติดตั้งกันนะครับ ติดตั้งแผ่น EPD แล้วขาดไม่ได้ครับ คือตาข่ายนะครับ แล้วก็น้ำยานะครับ น้ำยาประสานปูนฉาบโฟมตราช่างรู้คู่บ้านที่มีความเหนียวนะครับ ยึดเกาะได้ดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็ตาข่ายไฟเบอร์กลาสเมดนะครับ เป็นตาข่ายไฟเบอร์ที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ นี่ก็คืออีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดูข้างในก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น ห้องน้ำ นะครับ นี่ครับ ห้องน้ำปูกระเบื้อง ผนังนะครับ นี่ก็ปูกระเบื้องผนังเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นห้องน้ำเห็นไหมครับว่า ห้องน้ำนั้นนะครับ ก็สามารถใช้แผ่น EPD ในการติดตั้งได้ แล้วก็ เดินท่อร้อยสายไฟได้นะครับ ระบบท่อก็จะเป็นท่อ PPR นะครับ ท่อ PPR เป็นท่อน้ำดีนะครับ แต่ท่อน้ำทิ้งก็จะเป็นท่อ PVC นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานนะครับสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ และนี่คือส่วนหนึ่งของหน้างานที่บ้าน EPD บางนานะครับ ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เราสร้างโดยใช้ระบบ EPD กันทั้งหลัง โดยทีมงาน Service Tourist Construction Wood EPD หรือ Wood EPD หรือคณากรบ้านโฟมขอบคุณพี่นิดอินดี้นะครับผู้ควบคุมงานอยู่ที่นี่ แล้วก็ทีมช่างทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ใช้วัสดุแผ่น EPD ที่ช่างรู้คู่บ้านครับ ท่านที่สนใจในการสร้างบ้านระบบ EPD ติดต่อได้ที่ 0917893563 Line @สัญชัยครับ